ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ วันนี้ก็มาดูปลาเนาะ ว่ามีปลาหรือเปล่า ดูปลามันขึ้นไปมุดอยู่ทางเทิงพุ่นแล้ววะ มันอาจจะไปอยู่ตรงขีดนู่นน่ะปลาหกหกพุ่นละ ไปกวนเบิ่งดู ซะอะคนน่ะ ขนาดบ่ได้ใส่เกือบบุตรได้น่ะนะ ไม่มีแรงยกขาเลย
ลงโป่งก็ใส่เกือบบุตรเลย
เออแสดงว่าเขามาช็อตกินละมั้ง ชมเบิ่งบอกออบจัดการเลยแหละ แม่ปลาซิวปลาช่อยก็บ่มีนะ มืดหลาย ที่ตอนนั้นมันบ้อนบัวบัวอยู่
แล้วไม่เชื่อ
พอมาทีหลังรถบ่เห็นบ้อนเลย เอาสะกระบวิดแล้ว นี่ไปลุยมันบ่แห้งก็จะดอก กวาดเบิ่งดู พอพอพอ กลับไปลุยเบิ่งดู ไปเคลียร์เคลียร์เบิ่ง เขาจนเขามาขุดกระปูแล้วเขาเอาพอแห้งแล้วป่า กระปู ต้องมีสักโตสักได้แม้คำมันเหลือนะป่านะ จนป่านี่แล้วเถอะ บาคอให้มีสักโต เออ ชดกินพอแห้งแล้วนี่นะ เออ อ๋อ เขาชดกินแล้ว จนเขาจนลงมาขุดกระปูแล้วพอ เขามีย่านหอนน้ำเด้อ สิเลย อืม นี่ฮักตูนะ เคลียร์ป่านนี้นะมันต้องมีไหม กินพอแห้งแล้ว ปกติปลาคอมต้องมีไหม อืม เออ ไปกินแล้วผูกคนจนมา ขุดละ เขาลงมาขุดตอนมีน้ำมา โอ้เขาบริยานเด้อคำเขา สีเอาแล้วนะ ฮะ บ่มี เขาเอาแล้ว เขาช็อตเอาแล้วเขาเอาอันนั้นช็อตเอาแล้ว คนบึ้ง ว่าว่าว่าขึ้นด้วย เดี๋ยวจะถึง เดี๋ยวไปเสียเพิ่งตัวถึงก่อน โอ้ย ไม่ได้ปลาสักตัว งุดหลาย งุดอีหลีปลาไม่ได้สักตัว โอ้ สระน้ำเมื่อยซื่อๆ จะต้องต่อ จะไปเห็ดหูลงแค่หันน่ะพอ นะ รูมันลงไปในหัน ปลาซิวหลาย
แต่ตัวนี้ไม่ได้แล้วก็หมดเลย ว่าในคันนี้ไงนะกระรอกนี้นะ
ไม่เอาหูขุดหูลงไปแล้วมันก็ไหล ขุดเป็นร่องน้ำนะลงไปนะ
มันสูงนะ
ไม่สูงหรอกแค่นี้แหละแล้ว ทำเป็นรูลงไปแล้วจะไปป้านสูงทำไม
มันเป็นโน่นอยู่
ไม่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 เกี่ยวออกมาดิ ป้านตัวนี้ลงเลยเฮ็ดคลองลงไปนะ เสียอารมณ์วะ บอกเห็ดคลองค่ะ ชี้แนะให้แล้วก็ โอเคค่ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ